กราบสบายดีพี่น้องมาพอกันอีกแล้วก็ส่องจิววันหน้าเด้อพี่น้องจ้า
ก็จะกลัวจะเบิ่งในอู่เฮ้ยเฮ้ย
มาฟองมาแล้วบ่
ฮะ
เดี๋ยว ก็จะกลัวอู่ตัวจะเบิ่งดู ก็จะอยู่ซื่อๆ
เอาแม่มันคือเลือดตาหันนะ
เป็นหยัง
อู้หามึงนอนมันคือโชบเตื่อยแท้ มึงในแม่จะเบิ่งในหนาเพื่อนนะ
แต่โตเฮ้ย
นี่พี่น้องโรงเลี้ยงเด็กนะโอ้สองอู
เลี้ยงเด็กบ่ได้ไปทางไหนแต่เลี้ยงเด็กเด็กชอบคนเลย
แต่จิ้วเสียพระขาวลงวัดเพิ่นแผ่พระขาว แผ่พระขาวอันพวกบ้านสัตถอกศรัทธามาบ่พอยาของยาคูก็มามื้อนี้และมื้อนี้เป็นมื้ออันห่อข้าวต้มขนม
เออก็มาเลย
แต่ว่าชาวจิ้วน่ะบ่ได้เฮ็ดข้าวต้มขนมพี่น้องยากลูกยากเต้าบ่ได้เฮ็ดมีแต่สิเอาพระขาวลงวัด
อ่ะ
บ่ได้เฮ็ดข้าวต้มขนมซาปานีเฮ็ดบ่เนาะสิไปหากินไผเฮ็ดก็ได้
เข้า
เนี่ยชาวจิ้วสิเอาพระขาวลงวัดพี่น้องจ้า
โอ้ยลืมเอาเงินให้ต้องไปซื้อเลยเนาะมีเงินพอได้ซื้อแล้วเนาะ
ฮะ ฮะ
อันน่ะสวิตช์อันนั้นน่ะพัดลมปิดเปิดในวัดนี่นะหาโตมัน
เออเออ เอาผ้าขาวลงวัดพี่น้อง
เสียหมดแล้ว
ใส่หมวกแล้วเฮ้ยฮ้อนแดดเด้
พัดลมมันอันนั้นนะพัดลมมันแขวนหมุนจิ้วๆนะอยู่ในห้างนั้นอันขายวัสดุอันเครื่องอะไรไฟฟ้ามีดอก
มันแดดพี่น้องลงวัดก็ใส่หมวก
มากกันแล่นมาจอดอัน
บ่มีหอดแนวเฮ็ดเฮ้ยคงกระทันหันเออเออขี่ไปแล้วละห้องแม่ใหญ่
ว่าคันแล่นมาแถว
แม่เอาผ้าขาวลงวัดไว้ก่อน
ห้างมีห้างขายวัสดุไฟฟ้าเนี่ยแล่นเบิ่งแหน่
บ่มี
ปิดเปิดพัดลมมันแขวนเขาหู้ดอก
ไข่เจียว เจียวปลาแดก หัวผักนี่เด้
ที่ปิดเปิด เออนั่นแล้ว
มียังเฮ้ย
ที่ปิดเปิดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามมาเลย
อะไรคะ
เอาใส่ผ้าขาวตัวลงแน่
เออเออเออ
เออเอาเอาหาอันเด้อหาโต
เออ พอดี กำลังสิไป
พันบาทหรือบ่
ไปใส่จานใส่ถั่วอยู่บัดพุ่นเลยเนาะเฮ้ย
พอ พอ เออเอามีบ่บ่เฮ้ย
เพิ่นมาฝากหัวกุ้งนี่เด้ เดี๋ยวจื้อกับไปซีไปใส่อันผ้าขาวเอาอยู่วัดฮะ เออเออ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปทำบุญนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า น้องมาสบายดีปะลุงนะลูก น้องมาสิลงวัดอ่ะถือคือกล้องให้แม่
คืออะไร
จับกล้องให้แม่อย่าบังมืออย่าบังกล้องนะ นี่พี่น้องไป มันแดดลูกว่าเห็นยัง มันมีคนลง พี่ชายเอาแม่แม่ยังก็ขาว
นี่จ้า มันบ่เห็น
อย่างมันมันก็เห็นเองมันแล้วมันแดด
นี่ พี่น้องจะไปใส่วะนี่
ลงแล้วบ่ ลงเลยเพื่อนนี่นะ ฮะ
นางแหวน
บ่มีคือการหาซื้อเอา บ่มีหยังเองก็ได้
โอ้ย
เอาไข่เอามาไป
น้องนี่เมื่อยดี
ลูกว่าแดดเห็นอยู่วะ
แม่ มันก็อยากเก็บวะ
เห็นอยู่บ่ลูก เห็นแม่อยู่มืออย่าบังกล้องเด้อ
เอา
เป็นมือตั้งกองบุญกองทาน นะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นมา ตั้งกองบุญกองศีล กำลังจัดแจงสถานที่นะคะวันนี้นะจ๊ะ นี่อันจะเป็นบ่อนสถานีบ่อนเฮาฟ้อนพี่น้องจ๊ะ แต่งผ้าขาวก่อน ได้หันขายเครื่องอยู่นี่ก็มีอู้อยู่ในแห้งร้ายของเล่นนะวันใหม่เอ้ยผู้ มีแต่ของเล่นทั้งนั้นเลย
แม่บางครั้งนี้ก็มี
เออมาพี่ลูก คือโบเห็นมีคนลงมาบาดนี้ คือโบมีเห็นมีคน แต่ขึ้นบนแล้ว เออเจ้านาเขาขึ้นน้ำล้างเขาเจียนแต่งอันนี้ อันนั่งจับกล้องให้แม่ลูกอยู่ห่มอันนี้ หัวกุ้ง
อาหาร แม่อยากได้
คนคือบ่หลายพี่น้องเอ้ยคือเจ้าบ่ฮู้บ่ฮะ
อีแม่ อีแม่เขาอยากได้เด้
อยากกินอันนี้ <laughs> ก็แล้วอยากกินหัวกุ้ง
เขาอยากได้
อยากได้ยังลูก
ของเล่นเถอะ
อยากได้เพียง
อยากของเล่น
ฮะ
อยากได้ของเล่น
โอ้ยคือมาเรือข้าวเฮานี่น่ะ ได้พอ
บ่เหลือบนเรือใส่อีก
พอดีเต็มผ้าขาวพี่น้องป้องปลาย ผมบ่ทันลันหาแนวกินหาซื้อเอาให้แต่พักมี
เออ
คนน่ะผู้บ่เห็นที่จะลงมาหรือหันละมาบ่เห็นลงมาเพล
มาพวกขึ้นน้ำนี่
แม่พอแล้ว
ย่อไปทางนี้ก็ได้
ฮะ
ย่อไปทางนี้ก็ได้ ย่อไปยังครูบาอาจารย์ที่เป็นขึ้นชั้น
ครูบาภาษาไทยลุ่ม
อีแม่เอา
ลุ่มน้ำบ่ พี่น้องอาหารของสาวจิ๋วนี่พี่น้องมาหอดแล้วหอดวัดและมาแต่งอันนี้ของสาวนัดเพิ่นฝากขัวกุ้งได้สองจาน ขัวกุ้งได้สองจานแล้วก็มีแจ่วปลาแดกมีทอดไข่ฮะ
ของเล่นนะมันแต่บ่ถือไป
อืมสื่อยังลูกมีน้องไก่แน่น้องวันใหม่ก็ลงมานำแม่นี่ เฮ็ดยังก่อนนี่ <laughs> ฮะหมูแดงไฟ มันหอมยังเนาะ
หัวหน้าเลยเองสั่งน้องน้องไป
เฮ็ดคันหมักเบงบ่
หัวหน้ายังเฮ็ดจังอยู่
เฮ็ดคันหมักเบงพี่น้องมื้อนี้นะเป็นมื้อกาเกียม โอ้ยบรรยากาศดีอะลีลม เป็นมื้อกาเกียมทุกอย่างมื้อนี้กาเกียมสถานที่กาเกียม น่ะ ตั้งกองบอกกองบุญเด้อ <laughs> ตั้งกองบุญเด้อมื้อนี้นะพี่น้องแล้วก็กะเกียมสถานที่ใส่งานบุญ บ้านเฮามื้ออื่นพี่น้องบุญบังไฟบ้านคณาจารย์เชิญชวนเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า มาทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำกัน
ไป <laughs> ใส่หมวกมันฮ้อนพี่น้องอยู่วัดอยู่ว่าก็ใส่หมวก เออกะเกียมสถานที่เด้อพี่น้องมื้อนี้นะฮะ นี่อู้คือมาขาวแถวน้องมันใหม่อาบน้ำมากันแล้วลงมาวัดนะแม่ลงมาเพนพี่น้องจ๋า มื้อนี้เป็นมื้อเกียมสถานที่ แล้วก็บ้านสถาเพิ่นสามบ้านสี่บ้านเพิ่นก็มาสวยพี่น้อง มาเฮ็ดคันบักเวง ผู้เฒ่าในบ้านเฮาแล้วก็บ้านอื่นนำพี่น้องไอ้สามบ้าน บ้านวนคูนบ้านดอนวายฮะบ้านดอน ยัง เออ แล้วหน่อยถ้าจิ้วก็สิขึ้นเมื่อพี่น้องเอ้ย ยันน้องไทก้าหาย นี่บรรยากาศอยู่ในวัดเฮากับพี่น้องเอ้ยสามัคคีกันหลายบ้านเฮา ปวดตาปวดหูได้ แม่มึงแดดกระไดตาเฮา มาฮอดมะนาวกลางผม สาหัว ผมบ่ทันแห้งเดี๋ยวลงมาเลยดิอาบน้ำสาผมเดี๋ยวลงมาเลย เฮาบ่ บ่ บ่มีเฮา โอเค พี่น้องจะขึ้นเมื่อก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาคราวนี้จะจิบก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าจิวเห็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้าสบายดีฮะ เอาบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายปาลุงนะ